สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับกำลังจะลงจากขบวนรถที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ซึ่งเขามีจุดเริ่มต้นบริเวณสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์
สถานี
การจราจรรถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหน้าผมจะเป็นแยกแครายนะครับ ตรงนั้นก็จะมีศูนย์การค้าเอสพนาด แล้วก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ห่างกันประมาณ 400 เมตรได้ ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุทยาน มงกุฎ ลมยสลาน ตอนแรกเลย รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีศูนย์ราชการเขาก็จะมาตั้งอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ แต่เนื่องจากว่าดูแล้วไม่เหมาะสมกลัวจะไปบังอุทยานนะครับ ก็เลยมีการย้ายออกไปทำให้การก่อสร้างก็เลยล่าช้าไปด้วยนะครับ แต่ก็มีความคืบหน้าไปได้มากแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นก็มีหล่อเสาทางวิ่งได้หลายต้น แล้วก็ในส่วนของสถานีก็มีวางคานขวางแล้วนะครับ จะนานมากก็จะเป็นการทำฐานรากเนี่ยนะครับ ฐานรากทำเสาตอม่อเนี่ยก่อสร้างก็ใช้เวลานานเลยนะครับ เป็นปีได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเร็วขึ้นแล้ว ข้างหน้าเป็นศาลจังหวัดนนทบุรี ตรงนี้ก็เป็นซอยรัตนาธิเบศร์ซอย 4ตัวสถานีก็ตั้งอยู่หน้าศูนย์การค้าเอสพนาดเลยนะครับ ใกล้ๆกับแยกแครายเขาจะอยู่ระหว่างสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีของสายสีม่วงนะครับ ประมาณ 400 เมตร แล้วก็จะห่างสถานีแคราย รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยประมาณ 600 เมตร นะครับ ตอนนี้ก็มีการหล่อเสา ได้หลายต้นนะครับ ตอนนี้ได้หลายต้นเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ ดู เรื่อยๆนะครับ ดูการก่อสร้างของสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีก็เป็นสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ตั้งอยู่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเอสพลานาดถนนรัตนาธิเบศร์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก็เป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสายฉลองรัชธรรมช่วงบางซื่อไปบางใหญ่ และในอนาคตก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ตัวสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีศูนย์ราชการนะครับก็ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงประมาณ400เมตรแล้วก็จะห่างจากสถานีแครายประมาณ600กว่าเมตร เนื่องจากว่าจะไปบังนะครับจะไปบังด้านหน้าอุทยานนะครับมันดูไม่เหมาะนะเขาก็เลยย้ายจุดก่อสร้างสถานีนะครับมาหน้าห้างเอสพลานาดนะครับก็เลยทำให้อาจจะไกลไปสักหน่อย ทางรฟม.นะครับก็ได้มีการทดสอบเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเพื่อตรวจสอบความเข้ากันได้ของโครงสร้างงานโยธากับขบวนรถไฟฟ้า แล้วก็ระบบจ่ายไฟฟ้า โดยใช้ความเร็วในการทดสอบไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนำเข้าจากจีนมาแล้ว 13 ขบวน จากทั้งหมด 42 ขบวนคาดว่านะครับในปีหน้าคือปี 2565 นะ ก็จะส่งมอบได้ครบทั้งหมด ตอนนี้ความก้าวหน้าการก่อสร้างนะครับณสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 ก็แบ่งเป็นงานโยธา 84.45% งานระบบรถไฟฟ้า 80.62% ความก้าวหน้าโดยรวมนะครับ 82.96% รถไฟฟ้าสายนี้นะครับเป็นการมอบสัมปทานให้เอกชนมาลงทุนทั้งโครงการ ตั้งแต่การก่อสร้างจนไปถึงการเดินรถ โดยในสัญญานะครับก็แบ่งเป็นระยะเวลาก่อสร้าง3ปี3เดือน และก็ระยะเวลาสัมปทานเดินรถนะครับอีก30ปี บริษัทที่มารับสัมปทานได้แก่บริษัท Northern Bangkok Monorail จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมค้าระหว่าง BTS ชิโนไทย และบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรี รูปแบบของรถไฟฟ้านะครับจะเป็นแบบรางเดี่ยววิ่งคร่อมรางหรือเรียกกันว่าโมโนเรล สำหรับโครงสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะมีระยะทางนะครับ 34.5 กิโลเมตรเป็นทางยกระดับทั้งหมด มีทั้งหมด 30 สถานี เฉลี่ยนะครับแต่ละสถานีก็จะห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆมีศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่บริเวณริมถนนรามคำแหงใกล้กับคลองสองต้นนุ่นก็จะมีอาคารจอดแล้วจรนะครับสามารถจอดรถได้ 3,000 คัน แนวเส้นทางก็จะเริ่มตั้งแต่ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ผ่านแยกแครายเข้าถนนติวานนท์เลี้ยวบริเวณแยกปากเกร็ดนะครับ เข้าถนนแจ้งวัฒนะ จนไปถึงวงเวียนพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับ ก็เข้าถนนรามอินทรา จนไปถึงตลาดมีนบุรี เส้นทางก็เลี้ยวขวาข้ามคลองแสนแสบ แล้วก็ข้ามถนนรามคำแหงนะครับ ไปสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรี บริเวณแยกร่มเกล้า นำมาฝากกันนะครับ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี รถไฟฟ้าสายสีชมพู ตอนนี้ก็มีการหล่อเสาตอม่อติดตั้งคานขวางแล้ว อีกไม่นานนะครับ ก็คงจะมีการวางคานพื้น แล้วผมจะนำความคืบหน้ามาฝากกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ